ตายหนึ่ง อันนี้ก็มายิงกับแคนลำดวนนะผมฆ่าลำดวนไปตัวหนึ่งแล้ว หัวแตกลำดวนแตกสอง ลำดวนในหลักอยากเจอหนึ่งหนึ่งเป้าไฮไลท์เป้าไฮไลท์เป้า อยู่กับมาเฟีย มาเฟียไม่มีสาระ มาเฟียไม่มีสาระเดี๋ยวผม พาขึ้นแดงเอง ไปกัน กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยครับอยู่กับช่องไม่มีสาระวันนี้ก็อยู่กับ ID ของน้องแตกในนะครับผมก็เป็น ID รองของผมเองนะเป็น ID รอง ของอินเตอร์เฟซบุ๊กนะครับผมก็ของประมาณนี้เลยนะครับท่านผู้ชมก็ดูกันเองเลยเป็น ID ที่ผมแทบไม่ได้เข้าจริงๆผมเข้าตอนที่มาดันแรงเท่านั้นอะ ของประมาณนี้เลยนะก็ไม่ต้องมาทำเพลงดูกันเอาเองนะครับผม ไม่มีแพนกวินนะ ของก็ปืนก็แบบปืนเริ่มต้นเลยครับผู้ชมคือ ไม่ได้เข้าอ่ะเนาะก็จะประมาณนี้แหละครับผู้ชมก็มีแค่นี้แหละมีวีเอลัม2นะครับผมทีดีแล้วก็ลูกซองชักแม็กเร็วนะเป็นลูกซองแจ้งเกิดช่องไม่มีสาระเลยไอ้บอลไม่มีอะไรเลย ไปกัน ไอ้พี่โตละ เอาไม่โดนแตกหนึ่งโอ้โหยิงหัวไม่โดนเลย หัวแตกสวย หัวแตกครับหัวแตก เปิดไปหัวแตกเอาไม่ตายเอามันกดลิงครับผู้ชมปาเลยไป ไม่ไหนไม่นะ ไม่ไหนไม่เห็นนะคุณผู้ชมมันมีไหนอะโอ้ยไปดูแล้วแตกหนึ่ง เอาไป โอ้โห
Triple kill.
สวย ไอ้ไม่โดนไม่โดนนะ แตกหนึ่งอัดตัวไปเลยนะสวยแตกสองอุ้ยแตกสองแตกสองไอ้ไม่โดนเปิดเลยหัวแตกหัวแตกสวย
Quadra.
หัวแตกหัวแตกโอ้โหหัว2 เม็ด สามเลยสามเลย เรียบร้อยไอ้ไม่โดนหัวแตกหัวแตกโอ้โหหัว2 เม็ด ไว้ตอนนี้ไอดีนี้มีวีได้แล้วสองก็ขอเล่นวีด้วยเนาะหัวแตก เอาไม่โดน แตกหนึ่ง มันตายเมื่อกี้ตายนะ โดนมันตบเฮ้อ ตายในบวก93นะครับผม ไปเปิดหัวแตก แตกหนึ่ง สวย ซ้ำเลย สวย ไปสกา ไม่โดนไม่โดนเปิดไปหัวแตกโอ้โหหัว2 เม็ดอุ้ยคมเกิน ไอ้แล้วเปิด หัวแตกโอ้โหคมเกินไปแล้วคมเกินปุยมุ้ย แตกหนึ่ง ไหว
Quadra kill.
เอาไม่ตายไม่ตาย สวย แตกหนึ่ง เปิดหัวแตกหัวแตกสวย ไม่ตาย เอาไม่ตาย
Unstoppable.
โอ้ย
Rampage.
เปิดหัวแตกโอ้ไม่ตาย ตายหนึ่ง สามเลย
Killing spree.
มาดูตาเดียวผม ตานี้ผมบวก83นะไปขึ้นเป็นโกไอโก3แล้วนะไป ไอ้พี่โก้เปิดไปตายหนึ่ง อัดตัวไปเลยนะ สวย ใจเด้อ เฮ้ยชูเพื่อนชูเพื่อน เม็ดเดียวเรียบร้อยหัวแตกโอ้โหแดงแป๊ดเม็ดเดียว ไม่ตาย หัวแตกสวย สามเลยสามเลยสวย มาแล้วนะไปโอ้โหเม็ดเดียว สามเลยสามเลย มาดูตาเนี่ยผม ตาเนี่ยบอก7แอะ น้อยจัง ไตหนึ่ง โอ้เอาเพื่อนผมตาย หัวแตกหัวแตกโอ้โหคมสัตว์ซ้ำเลย เอา ไตหนึ่ง ไตหนึ่ง ตายในบวก54ไป หัวแตก ซ้ำเลย มีตัวนะมีตัวไอ้มันพันใหญ่มันพันใหญ่หัวแตกโอ้ สวย ตายปะตายหนึ่งโอ้โหอัดตัวโอ้ซ้ำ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 หัว หัวแตกโอ้โหแดงแป๊ด มาดิมาดิ ตายหนึ่ง
สวย
สวย เปิดหัวแตกหัวแตกโอ้โห หัวแตกหมดตี้ หัวแตกโอ้โห สวย ตายหนึ่งโอ้โหลัดคิว เอาโน่นตายหนึ่ง สวยพี่
Killing
ไม่ไหนไม่ไหนเปิดโอ้โหเม็ดเดียวให้เม็ดเดียว อุ้ยโกยขึ้นแล้วขึ้นแล้ว เป็นแพลตินัม1แล้วนะครับคุณผู้ชม ไปไปไปต่อต่อ ไปแล้วนะมิเปิดหัวแตกเม็ดเดียวให้เม็ดเดียว ตามเลย สวย
นี้หนูเก็บเกลี้ยงแล้วนะพี่
ครับ หัวแตก มาดิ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 ออกมาออกมาไปหัวแตกโอ้โหแดงแป๊ดหมดตี้ ตายหนึ่งเอาไม่ตายแตกสวย
นี่ ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้
น้อง
เข้าเลยเข้าเลย
พี่เดี๋ยวมาช่วย
เอา
ไม่ใช่
มันไปล็อกตัวล้มอ่ะ
เดี๋ยวไปช่วย
วัดพระเจ้าแบบนี้
ไม่โดน
นั่นนะไอวอลอยู่ตรงนี้
สวย
Quadra kill.
อุ้ย
ตายหนึ่ง
ไม่มีใครยิงจะได้
โหยิงกันเออมากเลย
เลยนะ
หัวแตก สวยแตก ตายหนึ่ง
โอ้
เอาไป
Rampage.
อามีนะไปหัวแตกโอ้โหเม็ดเดียว
สวย โคตรชิวอ่ะ
โคตรชิว
เราจริง
แตก
มาครับ
อามีนะเปิด โอ้ไม่โดนหัวเลยคุณผู้ชมไตหนึ่ง เอาเลยเอาเลยเอาไม่ตายไม่ตาย แตกแตกสองแตกสอง เรียบร้อย
ที่มันอยู่วงกันหมดแล้ว
เรียบร้อย ตอนนี้บวก86นะ เปิด หัวแตก
สวย
สับเลยสับเลย โอ้ไตหนึ่งอัดตัวนะ
Double kill.
เปิดไปหัวแตก สวย
อีกว่ะ
หัวแตก อะไรเนี่ยไปหัวแตก
หลังหลังหลัง
ไตหนึ่ง เก็บ airdrop นะไอวอลผมไม่ค่อยมีอ่ะเอ้าโอ้โหโดน
ได้
airdrop ทับตาย อะไรกันครับเนี่ย โอ้ยโง่อันนี้ไม่มีอีกแล้ว
โอ้ 28โอ้พี่ตาเดียว
บวก 61 นะ
ตาเดียว
มาเดี๋ยวมาเดี๋ยว ไตหนึ่ง ลาด QFC อ่ะ มาไอ้ไปหัวแตกโอ้โหเม็ดเดียวให้เม็ดเดียว สวย ไอ้ซบ หัวแตกโอ้โหแดงแป๊ด ทำเลยทำเลย
Triple kill.
หัวแตก สวย ร้อย โอ้ยหลังเข้าหลังเข้า ตัวลงใหม่ตัวลงใหม่ ไตหนึ่ง ตัวลงใหม่นะผู้ชม
เวอร์เกิน
เปิดหัวแตกโอ้โห2 เม็ดแดงแป๊ด
ซ้ายขวาหน้าหลังมาหมด
ไอ้มีด โอ้แดงแป๊ด
Rampage.
เปิด ไตหนึ่ง มาเดี๋ยวมาเดี๋ยว ไอ้ ไตหนึ่ง
Spree.
หัวแตก
สวยพี่
ซ้ำเลยซ้ำเลยสวย
ตายไปสอง
หัวแตก ไตหนึ่ง
Spree.
ใช่พี่ตาเดียวเขาขึ้นเลยอ่ะ
ตายได้บวก75นะไป เอาไปตาย แตก
อยู่ล่างมันไม่ตุ้ยเลย
ไตหนึ่ง อุ้ยรอมันขึ้นมาครับผู้ชม
Double kill.
สวย
ไม่ขายครับ
ไอ้มีนะ โอ้แตกโอ้โหแดงแป๊ด สวย
Triple.
ขึ้นมา เฮ้ยมารับไปโอ้โหเม็ดเดียวให้เม็ดเดียว สวย ไปหัวแตกเม็ดเดียวเม็ดเดียว
Dominating.
ไอ้ศพนั้นมันคือศพมัน
ไตหนึ่งลาดคิว
Rampage.
ขึ้นแดงแล้วขึ้นแดงแล้ว
ขึ้นแดงแล้วเหรอ
แล้วครับ
บวก85นะครับผมก็ขึ้นเป็นแพลตินัม3อะไรมัน หัวแตกแดง เอาไม่ตาย หัวแตก มาเลยมาเลย หัวแตกไตหนึ่ง โอ้ยเฮ้ยเฮ้ยมาดิมาดิสวย
Triple.
ไตหนึ่งอัดตัวไปเลยนะ
Quadra.
โอ้ยข้างบนมีข้างบน หัวแตก ไตหนึ่ง ตามเลย
Dominating.
เอาไม่โดนไตหนึ่ง
Rampage.
หัวแตก โอ้โหอย่างคมมาแล้วผู้ชม ไม่แม่แป้หัวแตกหัวแตกโอ้โหแดงแป๊ด
Killing spree.
สวย ไอ้เมียไตหนึ่ง ตามเลย สวย
Killing spree.
มานะ ไตหนึ่ง
Killing spree.
ไตหนึ่ง
Killing spree.
MC ไป หัวแตกหัวตีเอาโหโดนยิงตาย
Killing spree.
ตายได้บวก78ขึ้นเป็นแพลตินัม4นะครับผม มาดูตานี้ครับผม ตานี้ลืมถ่ายนะขออภัยจริงๆตานี้บวก68ตายหนึ่ง เลยสามเลยสวย เอาไม่โดน ยิงขายิงขาตายหนึ่ง สวย
Double kill.
ตายหนึ่งโอ้โหลัดคิว โอ้ยังไงก็ต้องลัดอ่ะเพื่อนตาย
Triple kill.
เฮ้ยมีเจอนะเจอนะ ตายหนึ่ง
Quadra kill.
เฮ้ยมีคนมา เอาไม่โดน ตายหนึ่ง โอ้ยตัวลงใหม่เมื่อกี้เลยตายหนึ่ง
โทรศัพท์คุณเลย
ไหว
Unstoppable.
มาดิมาดิ ตายหนึ่ง ไหว
Rampage.
มาดิมาดิ ได้แล้วไปได้แล้วไม่ต้องกลัวไม่มีไตหนึ่ง ไหว
Killing spree.
โอ้ยเก็บ3ทีเดียว ไตหนึ่งโอ้ยดันมาก็ตายไปสิ วู้ฮู้ diamond เรียบร้อยนะครับผม ไตหนึ่ง ไอตัวนึง เอาไม่โดนไม่โดน ไตหนึ่งโอ้ยหมดตีแล้วผู้ชม เอาเปลี่ยนแม็กไตหนึ่ง
Triple.
ตายไหมเนี่ย อุ้ยอุ้ย ไตหนึ่ง อุ้ยเนี่ยโอ้ตัวลงใหม่เมื่อกี้แล้วผู้ชม สวย
Dominating.
ตายไหมนะ ไตหนึ่ง อู้ดักดักนะครับดักครับ ผมนี่ถนัดดักมากเลยเปิดเลยหัวแตก
Unstoppable.
สวย
Page.
มาดูตาแล้วผม ตานี้บวก75นะ มาดูมาสุ่มดูนะครับว่าผมจะได้หรือเปล่า กิจกรรมมาใหม่ก็ลองดูนะ เปิดกันรีบกดเลยนะรีบกดแล้วโอ้โหไม่ได้ไม่เป็นไร ได้อักนะครับผม ตายหนึ่ง สวย หัวแตก เอาไม่ตาย เปิดเอาไม่ตาย ตายหนึ่ง เฮ้ย ตายหนึ่ง ตามเลยตามเลยสวย
Triple kill.
โอ้ไม่ตายหัวแตก ตามเลยโอ้ยมีตัว
Quadra kill.
ไม่โดน หัวแตก สวย
Dominating.
ตานี้บวก63ก็ขึ้นไปไดมอนด์2แล้วเนาะ ไปลุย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 
มีคนมีคนมีคนมานี่มามามา
อัดตัวนะ เฮ้ยมันชกผมครับผู้ชม ไตหนึ่ง สวย หัวแตก มาออกมาดิ ไตหนึ่ง ตามเลย
Double kill.
เปิดไปหัวแตก ตามเลยตามเลย สวย
Triple kill.
เปิดไปแดงแปด กูแดงแปดนะผู้ชม สวย
Quadra kill.
มาดิมาดิ เปิดไปหัวแตกโอ้โหเม็ดเดียวให้เม็ดเดียว ไตหนึ่ง สวย
Unstoppable.
มาดิมาดิ ไตหนึ่งอันนี้ตัวลงใหม่นะคุณผู้ชม เปิดไปโอ้โห ไม่ตายยิงกับแกนแต้ม14,000นะ มาดิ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  ดูใครจะเหนือกัน เปิดไปโอ้โหลูกซองเปิดก่อนแพ้เปิดก่อนเสียเปรียบเพทูวินจริงๆหัวแตก ตายหนึ่ง
อุ้ยโคตรตึงอ่ะ
โคตรตึงอ่ะ เปิดไปหัวแตก
อุ้ย อุ้ยพี่เบอร์สองเบอร์สี่เบอร์สาม
ตายหนึ่งอุ้ยหมดแม็กหมดแม็ก
เห็นได้ง่ายๆนะ
มาดิมาดิ หัวแตก สวย หัวแตก
Double kill.
ไปไปไป มาดิมาดิ หัวแตก ตายหนึ่ง ตามเลยตามเลยอุ้ยโดน โอ้โห หัวแตกเม็ดเดียวเม็ดเดียวให้เม็ดเดียว สวย หัวแตกหัวแตกโอ้โหยังคม สวย
Double kill.
โอ้ยไม่โดนหัวเลย ไตหนึ่งหัวแตก สวย
Triple.
ไอ้นะมีนะ หัวแตกโอ้โหแดงแป๊ด เปิดแบบหัวแตกโอ้โหแดงแป๊ดอีกแล้ว สวย
Dominating.
มีนะมีนะเปิดไปหัวแตกโอ้โหแดงแดง สวย
Rampage.
หัวแตกหมดตี
Killing spree.
เปิดหัวแตกหัวแตกโอ้โหแดงแป๊ด อีกตัวอีกตัวเปิดหัวแตกไอ้หนึ่ง เปิด หัวแตกโอ้โห ไม่มีไอวอลเล่นท่านผู้ชม มาดูตานี้ตานี้ผมบวก68นะ ไตหนึ่ง มาดูตานี้ตานี้ ได้คิวเดียวอ่ะบวก28ขึ้นเป็นไดมอนด์3นะครับผม หัวแตกสวย
สวยพี่สวยครับโอ้
สวยพี่สวยพี่ ตายหนึ่ง ซ้ำเลย สวย เอาไม่โดนหัว หัวแตก มาดิมาดิมาดิ ตายหนึ่ง สวย
Triple.
ตายหนึ่งตามเลย เข้าวง เข้าวง
Quadra kill.
หัวแตก สวย ตายหนึ่ง
ไปขึ้นไป
ไอ้วอลก่อน ตายหนึ่ง
Double kill.
เฮ้ยมันดันมา เอาโคโน่โคโน่ แตกสอง อีกตัวนึงอีกตัวนึง เอากดลิงกดลิง เอากระสุนปืนหมด เอาไม่ตายโอ้โหกระสุนปืนหมดอ่ะโอ้ หัวแตก เรียบร้อย หัวแตกแดง3 เม็ดอะครับนอนๆ
Double kill.
ปาดไปหัวแตกไอ้หนึ่ง สวย ไตหนึ่ง หัวแตกโอ้โหอย่างคม เรียบร้อย
Double kill.
มา มาเสมาเสเอามาเดินนะไตหนึ่ง แตกสอง
มันอยู่ในบ้านนี่แหละมันเจ็บหนักแล้วแต่มัน
ใครเปิดอะไรเนี่ยเปิดเพลงเศร้าอะไรเนี่ย
Triple kill. Quadra.
เดี๋ยวตานี้ผมตานี้บวก59นะไป พอแตกโอ้โหแดงแป๊ะ2
Double kill.
เม็ด เปิดโอ้โหเม็ดเดียวให้เม็ดเดียว
Triple.
บวก48นะ แตกหนึ่ง ไปก็4 ดาวนะลืมบอกครับคุณผู้ชมไปก็4 ดาว บวก27นะครับผมก็ขึ้นเป็นDiamond IV นะครับผม มาดิมาดิ แตกหนึ่ง สามเลย สวย เอาไม่โดนหัวเลยแตกหนึ่งหัวแตก ปาลงไป เรียบร้อยโอ้โหไม่ต้องยิง
Triple kill.
หัวแตก ไปซ้ำเลย
ปลาสองที
Quadra.
แตกหนึ่ง หัวแตกโอ้โหแดงแป๊ด แดงแป๊ด
Unstoppable.
แตกหนึ่ง ไปตามเลย เรียบร้อยแรมเพจ
Rampage.
ตามมีนะนะแม่ หัวแตก ตามเลย
Killing spree.
เรียบร้อย หัวแตก เอา หน้าจอสะบัดอีกแล้วแตกหนึ่ง ร้อย
Killing spree.
ดูตาเนี่ยผมตาเนี่ยบวก93นะบวกอย่างเยอะเลย แดง แตกแดงแตก ช่วย เอาไม่ตาย ตายหนึ่ง
Double kill.
ตายหนึ่ง อันนี้ก็มายิงกับแคนลำดวนนะผมฆ่าลำดวนไปตัวหนึ่งแล้ว พอแตกลำดวนแตกสอง ยิงกับลำดวนนะ3 3 1 3 1อีกตัวเจอเพื่อนมาแล้วลำดวนคนสุดท้ายนะ โอ้ไปวะ อุ้ยผมว่าผมเล่นไฮไลท์ดีกว่า ปิดจ็อบหน่อยอยากเจออะ
Quadra kill.
อยากเจออะอยากเจออะลำดวนในหลักอยากเจอ1-1เป้าไฮไลท์เป้าไฮไลท์เป้า ไฮไลท์เป้า ไฮไลท์เป้าไฮไลท์เป้าลำดวนลำดวนไฮไลท์เป้า เปิดไปไว้วอโอ้โหยังไม่โดน มาเดมาเด โอ้เหมือนเขาจะไม่ยอมเล่น เหมือนเขาจะไม่ยอมเล่นนะ เหมือนเขาจะไม่ อยากจะไฮไลท์ดูครับคุณผู้ชม อ่ะเปิดแอลโหยิงไม่โดน อัดหัวไม่โดนอ่ะ โอ้ยทำไงถึงอยากให้มันรู้ว่าเราจะเล่นไฮไลท์กับเขาแล้วท่านผู้ชมผมเจอลำดวนนะตอนนี้เก็บมันไป2แล้วลำดวนแตก2แล้วเหลือตัวเดียวเหลือตัวนี้แหละมาเดมาเด เปิดแอลโหลำดวน ไม่ยอมเล่น1-1ครับผมอ่ะไม่เป็นไร น่าจะ Grandmaster แหละ โอ้ยถ้าไฮไลท์นี้ถ้ามีโอกาสผมอาจจะยิงสู้ได้อยู่นะ โอ้โหเรียบร้อยนะครับผมก็ขึ้น heroic เป็นที่เรียบร้อยก็ขอขอบคุณแคลำดวนด้วยที่มาเล่นด้วยกัน เจอกันท้ายเกมก่อนที่จะขึ้นแดงนะครับผมก็เล่นตึงมากเลย <laughs> ถึงจะเขาจะไม่เล่นเขาจะ สายนักแข่งเก็บแต้มก็เหอะแต่ผมจะไฮไลท์ใส่เขาไม่เป็นไรนะครับผม ก็เรียบร้อยนะครับผมก็ขึ้นเป็น3-2เรียบร้อยกับ ID นี้จากโกสู่แดงนะครับผมโกจากโกเลยสู่แดงก็หลายแต้มเลยนะคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดแชร์กันด้วยวันนี้ผมก็ขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับบ๊ายบาย ผมได้ ใช้หูฟังตัวใหม่นะผมบอกเลยโคตรโกงคือแบบได้ยินเสียงอีกบ้านหนึ่งเลยแบบเขากำลังพันยาชักแม็กเดินอย่างเงี้ยได้ยินยันอีกบ้านหนึ่งอะครับผู้ชมโอ้โหอย่างโกงหูฟังนี้ครับผู้ชมควอนตัม50นะครับผมบอกเลยว่า สุดจัดท่านผู้ชมลองไปซื้อลองไปใช้ผมแปะลิงก์ไว้ข้างล่างแล้วลองไปใช้ดูลองหาซื้อหาใช้ดูผมบอกเลยว่าโกงมากครับผู้ชมลองไปซื้อนะผม